สวัสดีเจ้าเภสัชกรหญิงณัฐินีวัฒนาวราสันนะเจ้าอยู่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าจะเรียกเภสัชน็อตก็ได้นะเจ้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสเตียรอยด์และสเตียรอยด์คืออะไรอย่างเดี๋ยวมารู้จักกันนะเจ้าสเตียรอยด์นะเจ้าก็คือกลุ่มฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ สามารถสร้างขึ้นในปริมาณเพียงเล็กน้อยเพื่อทำหน้าที่ควบคุมการทำงานระบบต่างๆของร่างกายให้เป็นปกติอยู่เสมอนะเจ้าก็ร่างกายเขาก็สามารถผลิตได้เองเนาะแต่ทางการแพทย์นะเจ้าเขาก็จะเอาสเตียรอยด์นะคะมาสังเคราะห์มาทำเป็นยายาของสเตียรอยด์ก็มีอยู่สองประเภทนะเจ้าก็คือประเภทใช้ภายนอกแล้วก็เป็นประเภทกินหรือฉีดส่วนใหญ่แล้วนะเจ้าสเตียรอยด์ยาที่คุณหมอเขาใช้เนี่ยเขาจะใช้กับเกี่ยวกับเรื่อง รักษาผื่นแพ้ลมพิษนะเจ้าแล้วก็ ผิวหนังเป็นสะเก็ดเงินพองอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงคนที่เป็นภูมิแพ้เกิดจากการมีการหอบหืดริดสีดวงจมูกเงี้ยเจ้ารวมถึงคนที่เป็นโรค แอล เอส ดี หรือว่าภูมิแพ้ตัวเองเขาก็จะใช้ยาในการทางการแพทย์ในการรักษาต้องให้แพทย์เป็นผู้ดูแลแล้วก็รักษาตัวอันนะเจ้าใครบ่ควรใช้สเตียรอยด์ก็คือกลุ่มคนป่วยนะเจ้าที่มีภาวะติดเชื้อรุนแรง ผู้ป่วยที่บ่สามารถควบคุมอาการของโรคเบาหวานได้ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีความดันสูงหรือมีภาวะหัวใจ วายก็คือมีภาวะหัวใจวายเองนะเจ้าแล้วก็คนที่เป็นผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหารผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกพรุนรวมถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคต้อหินนะเจ้าอันนี้คือคุณหมอเปิ่นจะรู้แล้วว่ากลุ่มนี้เปิ่นจะใช้ยาสเตียรอยด์นะเจ้าแล้วกินยาสเตียรอยด์นานๆเมินๆเนาะเป็นจะได้พ่องนะเจ้าก็คือผลข้างเคียงของสเตียรอยด์มันจะมีแบบฉับพลันกับ กินไปเมินๆแล้วมีอาการเป็นคุชชิงซินโดรมนะเจ้าผลข้างเคียงสเตียรอยด์แบบฉับพลันก็คืออาการแปรปรวนง่ายอารมณ์นะเจ้าอารมณ์จะแปรปรวนง่ายนอนบ่หลับ แล้วก็แผลผิวหนังตามร่างกายแขนขานิ้วมือเป็นแผลหายจ้าเนาะแล้วก็เป็นกระเพาะทะลุนะคะแล้วก็มีเลือดออกในกระเพาะได้ตัว คนที่เป็นเบาหวานนะเจ้าก็จะคุมน้ำตาลมาได้เนาะ คนที่เป็นเบาหวานเปิ้นก็จะบ่ฮื้อยาสเตียรอยด์เนาะถ้าใครกินสเตียรอยด์ในช่วงที่เป็นเบาหวานน้ำตาลก็จะคุมบ่ได้นะเจ้ารวมถึงผู้ป่วย ที่มีความดันสูงก็ถ้ากินสเตียรอยด์ไปมันก็จะระดับความดันโลหิตมันก็จะสูงมันก็จะคุมอาการไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็อาการแหมยางก็คืออาการที่เกิดเฉียบพลันก็คือกล้ามเนื้อบริเวณแขนขาบ่มีแฮงเนาะแล้วก็จะมีอาการปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือมีอาการหยุดเต้นได้โอ้นี่ตายเลยนะเนี่ยเจ้าแล้วก็รวมถึงมีอาการต้อหินแล้วก็มีเลนใน กระจกตาขุ่นเกิดเป็นต้อกระจกได้นะเจ้านี่คืออาการ ที่เกิดเฉียบพลันแต่ถ้าเกิดบางคนกินไปเมินๆนานๆนะเจ้ามันจะมีอาการจะได้พ้องเขาเรียกว่าโรคคุชชิ่งซินโดรมนะเจ้าก็คือหน้าจะมูนอุ้มลุ่มอย่างพระจันทร์เนี่ยแล้วก็แก้มย่อยมีไขมันพอกตั้งหลังเป็นนอกนะเจ้าแล้วก็ ตามตามแขนตามขาเนี่ยก็จะเป็นจ้ำเลือดแบบม่วงๆแล้วก็เป็นวงตรงขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วรวมถึงกระดูกผุผุนักขนาดเลยล้มตรงไหนก็จะกระดูกหักได้นะเจ้าอันนี้นะเจ้าที่เป็นรูปต่างๆที่ให้เป็นตัวอย่าง ก็คือมีอาการหน้าบวมมีโหนกขึ้นตีคอเนาะผิวแตกเป็นร่องเป็นร่องกระเพาะทะลุนะเจ้าแล้วก็มีนอกโอ้นอกแบบคล้ายๆอยู่ตั้งหลังตรงนี้นะเจ้าการกินสเตียรอยด์เนี่ยก็เลยจะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ต่ออันนะเจ้าคนเฒ่าบางคนเปิ่นฟังวิทยุเนาะก็บอกหูว่าเออแม่ก็เจ็บคอเจ็บคอแล้วก็แม่ก็เลยไปซื้อยาที่ที่เปิ่นโฆษณาว่า แก้ปวดเข่าปวดคอได้ก็เลยทำให้ มีอาการข้างเคียงอย่างที่บอกตะกี้เลยนะเจ้าบางคนนะเจ้า กินยาตัวนี้เข้าไปนะเจ้าเกิดแพ้รุนแรงก็มีมีเคสมาแล้วนะคะมีเคส กินไปแล้วก็ต้องแอดมิดโรงพยาบาลหรือเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะคะนอกจากนั้นนะเจ้าก็ยังเจอคนป่วยนะเจ้าที่รักษาการใช้ยาหรือว่าสเตียรอยด์หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โฆษณาว่ารักษาโรคได้ต่างๆเนี่ยก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลหลายแห่งคณะของตีอีสานก็เข้านักขนาดเลยนะเจ้าของเชียงใหม่เขาก็มีนะเจ้า บางคนก็ถึงกับฟอกไตไปตลอดชีวิตเลยนะเจ้าเขาก็เลยว่าอยากจะขอเตือนแล้วก็อยากจะให้พี่น้อง เจ้าเชียงใหม่เฮานะคะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันอันตรายเนาะนอกจากยากินแล้วเนี่ยมียาหลายตัวตีเขาเป็นสเตียรอยด์แล้วก็เอามาตาหน้าตาแขนตาขานึกว่ามันช่วยรักษาสิวรักษาฝ้าสุดใต้นะเจ้า ก็เป็นสิวเฮอขึ้นมานะฮะมันก็จะมีอาการแบบนี้เป็นต้น อย่างที่บอกนะเจ้าสเตียรอยด์มีทั้งคุณและโทษสิ่งที่เขาเอาสเตียรอยด์ไปผสมกับ ยาเม็ดลูกกรยาห้าเม็ดสามสียาที่เป็นผงสีเหลืองหรืออะไรอย่างก็ตามนะเจ้าที่มันมีโฆษณาบอกว่าแก้ปวดเข่าปวดคอมักจะมีคนขับรถเข้ามาในหมู่บ้านนะเจ้าแล้วก็บอกว่าเออเอาไปลองกินพอก่อนใครบ่หายบ่ต้องจ่ายสตังค์อย่างนี้นะเจ้ารวมถึงหลายๆตีที่เขาโฆษณาว่ารักษาปวดเข่าปวดคอได้นี่ต้องพึงระวังนิดนึงนะเจ้าว่าสินค้านั้นอาจจะมีสเตียรอยด์ผสมอยู่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแห่งหนึ่งตัวอย่างนะเจ้าที่เครือข่ายเฮาได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่อำเภอสารภีนะเจ้าเป็นคลิปสั้นๆนะเจ้าก่อนถ้ายังไง ก็ลองเปิดพอดูนะเจ้า
เภสัชกรและทีมเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอสารภีตามปกติ เพื่อติดตามการรักษาในการใช้ยา แต่วันนี้ต่างจากวันก่อนๆ เราพบมียาผงเหลืองสมุนไพรไทยที่กล่าวถึงสรรพคุณ แก้ปวดเข่า ปวดข้อ สอดคล้องกับข้อมูล พื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน พบว่ามีการระบาดของผลิตภัณฑ์ที่ลักลอบใส่สารสเตียรอยด์โฆษณาสรรพคุณ ลดปวดเข่า ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ยาสเตียรอยด์มีทั้งคุณและโทษ หากรับประทานไม่ถูกวิธี อาจเกิดอันตรายจากผลข้างเคียงของสเตียรอยด์ แนะนำมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อทำการประเมินและรักษา เน้นย้ำว่าอย่าหยุดยาเอง เพราะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้
ผู้ป่วยที่มาจากอำเภอฝางนะครับ จากที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรานะครับ ก็ได้ซักถามประวัติแล้ว พบว่ามีการใช้ยาสเตียรอยด์นะครับ ก็จะเป็นยาลูกกลอนนะครับผม ตัวยาลูกกลอนตัวนี้นะครับ คนไข้บอกว่ากินมาประมาณสองปีแล้วนะครับ กินมาประมาณสองปี กินทุกวัน กินเฉพาะตอนที่มีอาการปวด เนื่องจากผู้ป่วยบอกว่ามีอาการปวดเกาต์ บ้างเป็นบางครั้งนะครับ คนคนไข้ก็จะกินยาลูกกลอนตัวนี้เวลามีอาการปวดนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยเริ่มมีอาการปัสสาวะไม่ออกครับ ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะครับผม ปัสสาวะออกน้อยนะครับ และเริ่มพบว่ามีอาการตัวบวมครับ เหมือนบวมน้ำนะครับ บวมเท้าใส่รองเท้าแล้วครับครับผม มาเยี่ยมญาติที่แถวสารพีก็เลยมาที่โรงพยาบาลสารพีครับผม หลังจากนั้นก็พบว่าเมื่อตรวจแล้วพบว่าค่าไตของผู้ป่วยมีความผิดปกติ แล้วก็มีภาวะน้ำตาลสูง หรือมีเบาหวาน วิกฤตเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทางทีมแพทย์นะครับได้ทำการรักษาก็คือหาสาเหตุ ซึ่งสาเหตุนั้นก็คือตัวยาสเตียรอยด์ หลังจากนั้นได้ลดให้ผู้ป่วยลดยาสเตียรอยด์ลงครับผม ให้ลดยาสเตียรอยด์หยุดยาสเตียรอยด์ หลังจากนั้นให้ สารน้ำนะครับ แล้วก็ให้การรักษาเพื่อให้ค่าไตกลับคืนมานะครับ ซึ่งใน ในที่สุดแล้วเนี่ยผู้ป่วยรายนี้ได้ส่งต่อโรงพยาบาลต้นสังกัดก็คือโรงพยาบาลฝางนะครับ เพื่อที่จะรักษาเรื่องอาการ ทั้งทั้งเรื่องของเบาหวาน แล้วก็เรื่องของภาวะไตวายที่เกิดขึ้นนะครับ จากอาการแสดงของผู้ป่วยข้างต้นนะครับ ก็คือมีอาการพุงโตนะครับ ตัวบวมนะครับ และก็หน้าท้องแตกลาย มีสันขึ้นที่บริเวณสันคอนะครับ มีสันเนื้อขึ้นนะครับ ที่บริเวณคอ แล้วก็รวมถึงมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกตินะครับ หรือทางการแพทย์เรียกว่าภาวะคุชชิงซินโดรมนะครับ ซึ่งภาวะคุชชิงซินโดรมเนี่ยต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาล ในผู้ป่วยรายนี้นะครับได้รับการรักษาหรือ admit นอนที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อปรับตัวสารสเตียรอยด์ของในร่างกายนะครับ โดย จากการซักประวัติแล้วเนี่ยที่พบว่าผู้ป่วยมีการใช้สารสเตียรอยด์เป็นยาลูกกลอนเนี่ยทางทีมแพทย์ได้ ปรับให้คนไข้หยุดยาสเตียรอยด์ที่กินนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้ใช้ยาสเตียรอยด์ที่เป็นยาฉีด เพื่อปรับสภาวะของคนไข้ในโรงพยาบาล เนื่องจากถ้าผู้ป่วยหยุดยาสเตียรอยด์ในทันทีนะครับ ก็จะเกิดผลกับผู้ป่วยก็คือมีภาวะอ่อนเพลียนะครับ ไม่สามารถลุกเดินได้นะครับ แม้แต่จะกินข้าวหรือไปกินน้ำเนี่ยก็ไม่มีแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการแสดงที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนผลเลือดที่อาจจะตรวจขึ้นได้ก็คือมีภาวะฮอร์โมนแปรปรวนนะครับ รวมถึงภาวะเกลือแร่ผิดปกติในร่างกาย ทางโรงพยาบาลชุมชนหรือทางสารพี แม้แต่ตัวของหมอเองก็ได้พบว่ามีการใช้ยาชุดนะครับที่ผิดจากทางการแพทย์นะครับ ก็คือได้รับมาจากร้านขายของชำ แล้วก็ยาเนี้ยมีส่วนผสมของยาสเตียรอยด์อยู่นะครับ รวมถึงยาแก้ปวดอื่นๆนะครับ ซึ่งยาแก้ปวดอื่นๆเนี่ย ถ้ามีการใช้ซ้ำซ้อนก็จะทำให้เกิดภาวะกระเพาะทะลุได้นะครับ มีอาการปวดท้อง แล้วก็สุดท้ายก็จะมีภาวะกระดูกพรุนได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมนะครับจากยาลูกกลอนที่พูดไปที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับ ที่สามารถพบได้ในในชุมชน นะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ลักลอบปลอมปนสเตียรอยด์ยังมีระบาดในชุมชน การเยี่ยมบ้านเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยค้นหาผู้ป่วยที่ได้รับอันตรายจากผลข้างเคียงของสเตียรอยด์เพื่อความปลอดภัยไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง หากสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านกำลังรับประทานมีสเตียรอยด์หรือไม่ แนะนำให้นำผลิตภัณฑ์ต้องสงสัย ปรึกษาเภสัชกรโรงพยาบาลใกล้บ้าน ใช้ยาอย่างถูกวิธี ชีวีปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
เป็นได้พ้องเจ้าคลิปตีเฮาพอกันตะกี้นะคะคุณหมอประกอบอธิบายซ้ำหำกำว่า การกินสเตียรอยด์หรือว่ายาชุดที่มันมีสารอันตรายตรงเนี้ยก็จะทำให้เกิดอันตรายได้เข้าโรงพยาบาลได้แล้วก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเจ้าดูแลสุขภาพตัวเก่าและบดีไปหลงเจือโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะเจ้าสวัสดีเจ้า